เทพเซียน40,000 ปี ตอนที่ 68 ฆ่าหรือไม่ฆ่า ข้าไม่ได้เป็นผู้ฝึกมาร เจ้าควรร่วงรู้จากตำราเรียน ตกสู่วิถีมาร1 วัน เป็นมารชั่วชีวิต คนผู้หนึ่งเมื่อตกสู่วิถีมารถูกอาบย้อมด้วยพลังอเวจี คนผู้นั้นจะสูญเสียความคิดจิตใจ กลายเป็นหุ่นเชิดของเผ่ามารนอกพิภพ ทั่วร่างจะแผ่พุ่งพลังอเวจีอันรุนแรง สุดเปรียบปานไม่เหมือนกับข้าในตอนนี้แน่ เจินตงหมิงรีบกล่าวเร็วปรือ เจ้าลองมองดูให้ดี นอกจากตอนที่ข้าใช้ปืนใหญ่โลหิตมารฟ้ารอบกายข้าก็ไม่มีพลังอเวจีอยู่อีก ความคิดจิตใจของข้าก็ชัดเจนมาก ไม่เหมือนหุ่นเชิดคลุ้มคลั่งที่ถูกมารร้ายควบคุมเสียหน่อย ข้าแค่ประสบโชควาสนาบางประการ จนสามารถฝึกปรือพลังปานและพลังอเวจีในเวลาเดียวกันเท่านั้น อ๋อ หลีเหยาสีหน้ายังคงสงบราบคาบดุจเดิม กล่าวอย่างเคร่งขรึม จึงตาเศร้า เจ้าเข้าใจผิดแล้ว เหตุผลที่ข้าต้องฆ่าเจ้า ไม่ใช่เพราะว่าเจ้าเป็นผู้ฝึกมาร แต่เนื่องเพราะข้าบังเอิญล่วงรู้ความลับที่ยิ่งใหญ่ของเจ้าเสียแล้ว เพื่อที่จะรักษาความลับเรื่องตัวตนของเจ้า หรือโชควาสนาที่เจ้าได้รับให้ยังคงเป็นความลับต่อไป เมื่อเจ้าหายดีแล้ว เจ้าจะต้องฆ่าข้าอย่างแน่นอน ข้าจำต้องรักษาชีวิตตัวเองก่อน ดังนั้นต้องชิงลงมือในยามที่ข้ายังเกาะกลุ่มข้อได้เปรียบอยู่ หลีเหยาถอนหายใจ หวังว่าเจ้าจะเข้าใจ พวกเราทั้งสองไม่เคยมีความแค้นต่อกัน แต่เดิมไม่แน่ว่ายังอาจกลายเป็นสหายสุกรสุนัขที่ดี แต่ตอนนี้ มันสั่นศีรษะทอดถอนใจ เหงือขวานศึกผ่านฟ้าขึ้นสุดลา เจินตงหมิงหน้าเปลี่ยนสี รีบกล่าวอย่างร้อนใจ หากเจ้าต้องการรักษาชีวิตน้อยๆของเจ้าเอาไว้จริงๆ ยิ่งไม่สมควรฆ่าข้า เจ้าให้เวลาข้าสักครู่ จะได้แยกแยะให้เจ้าฟังอย่างละเอียดดีหรือไม่ หลีเหยาหลีตาลง สองตาแปล่งแสงวาววับด้วยกระแสจิต ความคิดจิตใจหมุนเร็วลี่ พลังคำนวณของมันระเบิดขึ้นถึงขอบเขตสูงสุด ชั่วอึดใจต่อมาค่อยตวาดว่า 30 วินาที เจินตงหมิงไม่ลังเลแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว ยิงคำพูดรัวเร็วยิ่งกว่ากระบี่สายฟ้าอีก ก่อนอื่นเหตุผลที่เจ้าจะฆ่าข้าก็เพราะกลัวว่าข้าจะฆ่าปิดปากเจ้าในภายหลัง แต่เจ้าในเมื่อสังหารวานอนตายยักษ์ตัวนี้ก็เท่ากับเป็นผู้มีพระคุณช่วยชีวิตข้า ข้าเจินตงหมิงแม้เป็นตัวบัดซบผู้หนึ่ง แต่ไหนเลยจะทรยศผู้มีพระคุณช่วยชีวิตได้ ไร้สาระเจ้ายังมีอีก 25 วินาที ประการที่2เจ้าเข้าใจว่าเหตุผลที่ข้าคิดฆ่าเจ้าก็เพื่อรักษาความลับเรื่องที่ข้าฝึกปือพลังอเวจี จึงต้องฆ่าคนปิดปาก แต่เจ้าควรทราบว่าฆ่าเจ้าไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรอีกแล้ว สหายนักเรียนหลีเหยา ตอนนี้เจ้าได้อันดับหนึ่งในการแข่งขันครั้งนี้ กลายเป็นดาวแห่งความหวังดวงเล็กๆ ที่กำลังจะโด่งดังไปทั่ว ในหมู่เก้ามหาวิทยาลัยชั้นยอด มีดวงตาหลายคู่จับจ้องมาที่เจ้า นอกจากนี้เจ้าเองก็มีโชควาสนาของเจ้า พลังฝีมือของเจ้าพุ่งทะยานไปไกลยิ่งกว่าข้า คิดฆ่าเจ้าปิดปากไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจำเป็นต้องใช้อำนาจอิทธิพลและเรี่ยวแรงกำลังมากมาย ตระกูลเจินของเจ้าไม่ใช่ว่ามีอำนาจอิทธิพลและเรี่ยวแรงกำลังมากมายอยู่แล้วหรือ หลีเหยากล่าวอย่างเย็นชา เจินตงหมิงฝืนหัวเราะเสียงคืน กล่าวว่าแน่นอนว่าการระดมทรัพยากรของตระกูลจำนวนมากเพื่อฆ่าเจ้าไม่ใช่ปัญหาใหญ่ แต่ปัญหาคือเรื่องเหตุผลตั้งหาก เจ้าเคยคิดหรือไม่ว่าข้าจะอ้างเหตุผลใดให้ตระกูลเจิงยินยอมลงมือสังหารเจ้า ใช่ เจ้ากล่าวมิผิด ตระกูลของข้ามีผู้บำเพ็ญตนด่านเหลียนชีอยู่หลายคน มีแม้กระทั่งผู้เข้มแข็งด่านจูจีด้วยซ้ำ พวกท่านล้วนเป็นลุงเป็นอา หรือแม้แต่ปู่ย่าตายายของข้า หากข้าขอให้พวกท่านมาสังหารเจ้า แน่นอนว่าต้องตอบคำถามข้อหนึ่งก่อน เพราะเหตุใด แล้วข้าจะบอกอะไรได้เล่า บอกว่าเพราะเจ้าล่วงรู้ความลับที่ข้าฝึกปือพลังอเวจีหรือไม่ เช่นนั้นก็ไม่ต้องลำบากผู้อื่นแล้ว ท่านลุงท่านปู่ของข้าเหล่านี้จะรีบเฉือนข้าทิ้งด้วยตัวเองเสียด้วยซ้ำ มีเหตุผลเพิ่มเวลาให้อีก10วินาทีต่อเลย หลีเหยายังคงกระชับด้ามขวานศึกผ่านฟ้าแนบแน่นไม่ผ่อนคลายแม้แต่น้อย ยิ่งไปกว่านั้น แม้ว่าข้าจะเกลี้ยกล่อมให้ตระกูลของข้าลงมือสังหารเจ้าได้จริง แต่ยากที่จะไม่ทิ้งร่องรอยอันใดไว้ ทุกคนรู้ว่าสหพันธ์มีหน่วยตำรวจลับพิเศษอยู่หน่วยหนึ่ง เชี่ยวชาญในการจัดการกับอาชญากรรมของผู้บำเพ็ญตนโดยเฉพาะ อาศัยพลังคำนวณอันสูงล้ำสุดยอดของพวกมัน อาชญากรน้อยคนนักที่จะหลบหนีจากการสืบสวนของพวกมันได้ หากพวกมันค้นพบเบาะแสจนสืบสาวมาถึงต้นต่อ ข้าใหญ่ไม่ใช่จบสิ้นตามเจ้าไปด้วยเช่นกัน เจินตงหมิงกล่าวรวดเดียว แล้วพักหายใจแวบหนึ่ง ก่อนจะสรุปว่ากล่าวโดยสรุปก็คือการฆ่าคนที่ดุร้ายอย่างเจ้าไม่ใช่เรื่องง่าย และแม้ว่าข้าจะทำสำเร็จ แต่ก็มีโอกาส 99% ที่จะถูกสืบสวนจนพบ ในเมื่อเป็นเช่นนี้มิสู้ข้าวางเดิมพันกับเจ้า โอกาสที่เจ้าจะช่วยเก็บความลับให้ข้ายังจะมีมากเสียกว่า ฟังดูมีเหตุผลอยู่บ้าง แต่ยังคงไม่เพียงพอที่จะโน้มน้าวข้า มีเหตุผลเพิ่มเติมอีกหรือไม่ ให้เวลาเจ้าอีก 20 วินาที หลีเหยากล่าวโดยรักษาท่าทีพร้อมจู่โจมสังหารได้ทุกเมื่อ มี ใบหน้าซีดเซียวของเจินตงหมิงเป็นประกายสีแดงวูบอีกครั้ง แต่ซุ้มเสียงแหบพร่าและระโหยโรยแรงอยู่บ้าง เจ้าต้องการฆ่าข้า เพราะกลัวว่าหลังจากข้าหายดีแล้วข้าจะฆ่าเจ้าปิดปาก ดังนั้นคิด ชิงลงมือตัดไฟเสียแต่ต้นลม ขณะที่ยังมีข้อได้เปรียบ ทั้งหมดนี้เจ้ายอมทำเพื่อรักษาชีวิตตัวเอง แต่เจ้าเคยคิดบ้างหรือไม่ หลังจากเจ้าฆ่าข้าย่อมต้องทิ้งร่องรอยเบาะแสไว้ หากตระกูลเจิงเราสืบทราบว่า เป็นฝีมือของเจ้า เจ้าจะถูกล่าสังหารโดยผู้บำเพ็ญตนด่านเหลียนชีของตระกูลเจิง หรือแม้แต่ผู้เข้มแข็งด่านจูจีก็ด้วย เจ้าเข้าใจว่ายังสามารถหลบหนีเอาตัวรอดได้หรือ เจิ้นตงหมิงพักหายใจชั่วขณะแล้วสรุปว่าหากเจ้าฆ่าข้ามีโอกาส 100% ที่เจ้าจะถูกผู้บำเพ็ญตนดานจูจีของตระกูลเจิงสังหารในภายหลังแต่หากเจ้าไม่ฆ่าข้ายังมีโอกาส 1% ที่จะเดิมพันกับสำนึกผิดชอบชั่วดีของข้าหวังว่าข้าจะปฏิบัติต่อเจ้าเช่นผู้มีพระคุณช่วยชีวิตแต่สำหรับโอกาสความน่าจะเป็นที่แท้จริงเจ้าลองคำนวณดูเองก็ได้ หลีเหยาขบคิดใคร่ครวญจริงจังก่อนจะกล่าวว่าจะวางใจได้ข้าจะไม่ทิ้งหลักฐานที่เป็นรูปธรรมเอาไว้ เจิ้นตงหมิงกระพริบตาแน่นอนว่าตำรวจลับย่อมต้องการหลักฐานที่จับต้องได้เพื่อจัดการกับคดีอย่างยุติธรรมแต่สำหรับผู้บำเพ็ญตนที่ต้องการแก้แค้นเพียงแค่มันสงสัยเจ้าก็เพียงพอแล้ว หลีเหยาคิ้วกระตุกข้าสามารถบอกว่าสังหารมารเพื่อผดุงคุณธรรมจึงกำจัดเจ้าซึ่งเป็นผู้ฝึกมารตระกูลเจิงยังจะแตะต้องข้าอีกหรือไม่แน่ว่ายังจะจัดขบวนแห่แหนส่งธงเกียรติยศมาขอบคุณข้าที่ช่วยชำระตระกูลแทนให้แก่พวกมัน เจิ้นตงหมิงมุมปากเผยรอยยิ้มลี้ลับกล่าวว่าพลังอเวจีที่ข้าฝึกปรือมีลักษณะที่แปลกประหลาดยิ่งยกเว้นเสียแต่ว่าข้าเล็งเหลาพลังอเวจีขึ้นมาไม่เช่นนั้นจะไม่ทิ้งร่องรอยอันใดไว้หากเจ้าไม่เชื่อก็ลองไปดูซากของวานอนตายักษ์เถอะรับรองว่าไม่มีพลังอเวจีหลงเหลืออยู่แม้แต่น้อยนิด หลีเหยางงงันวูบจ้องมองเจิงตงหมิงอยู่ชั่วขณะก่อนจะใช้หางตากวาดมองสำรวจบนร่างของวานอนตายักษ์อย่างรวดเร็วและแน่นอนแม้ว่ารูกวงที่กลางอกของวานอนตายักษ์จะชุ่มโชกไปด้วยเลือดแต่ก็ไม่มีร่องรอยของพลังอเวจีอยู่เลยจริงๆดูไม่ต่างจากบาดแผลที่เกิดจากการระเบิดของพลังป่านแม้แต่น้อย เห็นแล้วหรือไม่ไม่มีหลักฐานอันใดที่จะพิสูจน์ว่าข้าฝึกปือพลังอเวจีดังนั้นเจ้าไม่อาจใช้เรื่องนี้แก้ต่างให้ตัวเองและด้วยเหตุนี้ข้าจึงไม่ต้องกังวลว่าเจ้าจะเที่ยวป่าวประกาศความลับของข้าออกไปในทำนองเดียวกันเมื่อเจ้าไม่มีหลักฐานข้าก็ไม่มีแรงจูงใจที่จะต้องฆ่าปิดปากเจ้าเลยเท่ากับว่าไม่มีความจำเป็นที่เราฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะต้องตายกันไปข้างหนึ่งตรงนี้ เจินตงหมิงกล่าวเร็วปรือในรวดเดียวในขณะนี้เองมีเสียงฉีกขาดดังขึ้นกลางอากาศเซียวจีในที่สุดก็สลัดหลุดจากชุดลายพรางของเจินตงหมิงส่องตาส่องแสงเป็นประกายดุจดวงดารามันบินมายังเหนือศีรษะของคนทั้งสองทันที ฮ่าตัวปูจีของเจ้าดูเหมือนจะกลับมาเชื่อมต่อกับเหลียวหยวนฮาวได้แล้วตอนนี้ทุกการเคลื่อนไหวของเราอยู่ภายใต้การจับตาดูของผู้บำเพ็ญตนนับไม่ถ้วนเจ้าคงไม่ลงมือตอนนี้กระมังเจินตงหมิงแย้มยิ้มสว่างไสวมากหลี่เหยาเงียบงันไปครู่หนึ่งจากนั้นหัวร่อพางเวียงขวานศึกผ่านฟ้าขึ้นบ่าเดินไปยันเจินตงหมิงก่อนจะทรุดลงนั่งที่ด้านข้างภายใต้สายตาจับจ้องของเซียวจีริมฝีปากปิดสนิทแต่มีเสียงกระซิบที่คล้ายมีแต่ตัวมันเท่านั้นที่ได้ยินดังออกมา ประเสริฐมาก เจ้าเกลี้ยกล่อมข้าคอยตามสำเร็จ แต่ท้ายที่สุดแล้วข้าก็ล่วงรู้ความลับที่ยิ่งใหญ่ของเจ้า หากวันหนึ่งเจ้าฝึกปรือพลังอเวจีจนบรรลุถึงระดับชั้นพิเศษที่สามารถสังหารข้าได้โดยไม่ทิ้งร่องรอยอันใดไว้ ข้าเชื่อว่าเจ้าก็ยังจะคงลงมือฆ่าข้าอยู่ดี เป็นไปได้มากทีเดียว เจิ้นตงหมิงปิดปากสนิท แต่ยังคงมีเสียงกระซิบอย่างใจเย็นลอยออกมาเช่นกัน แต่ข้าใหญ่ไม่ใช่ว่าต้องหวาดวิตกพอกัน วันหนึ่งหากเจ้ามีฝีมือหลุดหน้าก้าวไกลจนไม่จำเป็นต้องแยแสสนใจกับการตอบโต้ของตระกูลเจิง ทั้งมีความเชื่อมั่นที่จะหลบเลี่ยงการสืบสวนของตำรวจลับ ถึงตอนนั้นเจ้ายังวิตกว่าข้าจะฆ่าเจ้าปิดปาก จึงชิงลงมือเสียก่อนในขณะที่ยังเป็นฝ่ายมีเปรียบ สุดท้ายเจ้าก็ยังจะฆ่าข้าเช่นเดียวกัน เมื่อครู่นี้ใช่หรือไม่ หลีเหยาขบคิดชั่วขณะก่อนจะหัวเราะโดยไร้เสียง มีความเป็นไปได้ไม่น้อยทีเดียวเจิ้นตงหมิงพยายามขยับแขนมาหนุนศีรษะอย่างยากลำบาก ดวงตาปรือลงครึ่งหนึ่ง กล่าวอย่างสบายๆว่า อย่างไรก็ตาม ตอนนี้เราทั้งคู่ยังคงเป็นเพียงอาหารสัตว์กระสุนปืนใหญ่ที่อ่อนแอ ไม่มีปัญญาฆ่ากันเองโดยที่ไม่ถูกตำรวจลับสืบพบ เช่นนั้นก่อนที่จะร่ำเรียนวิชาฝีมือที่มีอานุภาพดุจเทพยดาเหล่านั้นสำเร็จ พวกเรายังสามารถเป็นสหายกันได้กระมัง บางทีอาจเป็นสหายแท้จริงที่สามารถรับคมดาบแทนกันได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นสหายที่สามารถรับคมดาบแทนกันได้ ข้าไม่ชมชอบตีลันฟันแทงกับผู้ชาย หลีเหยากล่าว อาจบางทีเป็นสหายสุกรสุนัขก็ดีพอแล้ว มิตรภาพของบุรุษก็เบาบางเหมือนสุกรสุนัข ไม่เลว สหายสุกรสุนัขที่รักของข้า ข้าอยากจะตอบแทนบุญคุณสำหรับพระคุณช่วยชีวิตของเจ้า ให้ข้าแนะนำสาวงามให้เจ้าสักคนเป็นอย่างไร เจ้าชมชอบแบบใด ฮิฮิฮิ เจ้าคงไม่ใช่พวกผู้กล้าคุณธรรมที่ไม่ชมชอบใกล้ชิดสตรี แต่บ้าคลั่งอยู่กับการฝึกฝีมือใช่หรือไม่ เจิ้นตงหมิงแย้มยิ้มชั่วร้าย ถามอย่างมีเลสไนแน่นอนว่าไม่ ข้าชมชอบสตรีที่ดูบริสุทธิ์ แต่แฝงความเย้ายวนเล็กน้อย และภายใต้ความเย้ายวนนั้น มีความเอียงอายเล็กน้อย ในความเอียงอายแฝงการปัดป้องแต่น้อมสนอง และภายใต้การปัดป้องแต่น้อมสนอง ยังผสมผสานไปด้วยความปรารถนาและความต้องการหลายชนิดที่ไม่อาจบรรยายได้ หลีเหยากล่าวอย่างจริงจัง เข้าใจแล้ว เจ้าหมายถึงสตรีชั้นสูงที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง แต่ยามอยู่บนเตียงจะกลายร่างเป็นสัตว์ร้ายอันเร่าร้อนกระมัง นี่พื้นเพธรรมดายิ่ง ข้ารู้จักสตรีประเภทนี้หลายคน ไว้มีเวลาว่างเจ้ามาที่โรงเรียนของข้า ยิ่งกล่าวไปกล่าวไป สุมเสียงของเจินตงหมิงก็ยิ่งเบาลงเบาลง ในที่สุดศีรษะก็พับไปด้านข้าง หมดสติอย่างสิ้นเชิง มันฝืนใช้พลังอเวจีจนเกินขีดจำกัด ร่างกายแบกรับภาระมากเกินไปตั้งแต่แรก หลังจากนั้นยังต้องปลุกปลอบสมาธิจิตใจถึงขีดสุด เพื่อชิงไหวชิงพริบกับหลี่เหยา พลังกายพลังใจล้วนถูกใช้ไปหมดสิ้น ในที่สุดก็ไม่อาจยืนหยัดอีกต่อไป หลี่เหยาได้พักผ่อนชั่วระยะหนึ่ง ฟื้นฟูพลังขึ้นมาเล็กน้อย ดวงตายังคงจับจ้อง หลอดเลือดแดงที่ลำคอของเจินตงหมิงอยู่เป็นเวลานาน นักเรียนหลี่เหยาโปรดรออยู่ที่จุดเสบียงบำรุง อย่าได้เคลื่อนย้ายไปที่ใด ผู้บำเพ็ญตนกำลังจะมาถึงโดยเร็ว เซียวจีกล่าวออกมาอย่างกระทันหันหลี่เหยาม่านตาหดแคบลงทันควัน ในที่สุดคอยรั้งสายตากลับมา มันใช้ดาบใบเลื่อยฟันโซ่พยุงตัวลุกขึ้นยืน ในใจมันบังเกิดความสงสัยใคร่รู้ไม่น้อย เดินสวนเซไปยังศีรษะของวานอนตายักษ์ เตะใส่เท้าหนึ่ง ให้ศีรษะขนาดใหญ่นั้นพลิกกลับมา พลังต่อสู้ของวานอนสามตาไม่ได้แข็งแกร่งอะไรนัก และแม้แต่วานอนตายักษ์ ซึ่งเป็นสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ในหมู่วานอนสามตา ก็ไม่ควรมีพลังมากพอที่จะไล่เข่นฆ่าพวกมันทั้งสอง จนมีสภาพน่าสังเวชถึงเพียงนี้ได้ วานอนตายักษ์ตัวนี้มีสิ่งใดผิดแปลกไปไฉนกลายเป็นบ้าคลั่งถึงเพียงนี้ ใบหน้าที่แข็งทื่อของวานอนตายักษ์ยังคงน่าเกลียดน่ากลัวเป็นที่สุด เพียงแต่ปากกว้างที่เต็มไปด้วยฟันเคี้ยวน่าขนลุก จะไม่พ่นกลิ่นเหม็นออกมาอีกแล้ว ดวงตาประหลาดขนาดใหญ่บนหน้าผากปิดสนิทแน่น ดูสบายตาขึ้นมาก หากเทียบกับตอนที่มันยังมีชีวิต หลี่เหยาใช้ดาบแทงเข้าไปในปากวานอนยักษ์ตรึงไว้กับพื้น ดึงมีดสั้นออกมาถือไว้ จึงได้คลายใจมากพอที่จะก้มลงตรวจสอบตัวประหลาดนี้ ในเสี้ยววินาทีนี้เอง ทันใดนั้น ดวงตาประหลาดขนาดใหญ่บนหน้าผากของวานอนตายักษ์เบิกกว้างขึ้นอย่างฉับพลัน แสงสีแดงดุจโลหิตพวยพุ่งออกมาอย่างเกรี้ยวกราด ราวกับใบมีดคมกล้าสุดเปรียบปาน พุ่งทะลุหน้าผากของหลี่เหยาแล่นวาบเข้าไปในส่วนลึกที่สุดของจิตใจ เสี้ยววินาทีต่อมา เดรัจฉานน้อย คิดไม่ถึงจริงๆ หลี่เหยารู้สึกเพียงแค่ว่าปวดศีรษะสุดทานทน เสียงแผดคำรามที่ฟังดูเก่าแก่โบราณนั้น ดังมาจากส่วนลึกที่สุดในสมองของมัน ร่างมนุษย์โปร่งใสที่มีผมเผ้าขาวโพลนพันแตกกระจายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนับไม่ถ้วน แทรกซ้อนเข้าไปอย่างทุกซอกทุกมุมในจิตใจของหลี่เหยา เศษชิ้นส่วนจำนวนมากหมุนคว้างอย่างเร่งร้อน กลายเป็นกระแสวังวนที่บ้าคลั่งขุมหนึ่ง จิตสำนึกของหลี่เหยาถูกฉุดลากลงไปในกระแสวังวนอันแปลกประหลาดนี้ จมลงสู่ความมืดมิดอะไรที่สิ้นสุด ก่อนที่ความมืดมิดจะกลืนกินมันลงไป หลี่เหยายังทันได้เห็นผู้บำเพ็ญตน3คน พุ่งวาบมาด้วยกระบี่บิน โลดแล่นตามสายลมทะลวงลงมาจากก้อนเมฆดำทะมึน ตรงดิ่งเข้าหาเจินตงหมิงและตัวมันอย่างร้อนรน